โอ้ยบอกพริกดกขนาดเลย พริกอันนี้มาพริกกะเหรี่ยงเหรือพี่สิทธิ์
อ่าพริกกะเหรี่ยง
มันเผ็ดไหม
ลองดูสิ
เออ
นี่ละพริกกะเหรี่ยง
เอาไปคั่วตำน้ำพริก กินเนาะ ลูกมันก็เยอะอยู่นี่พริกพี่พี่สิทธิ์มันไม่เก็บไปขายให้ป้าวันก็ได้
กินเลยเก็บกินเลย
เยอะมากเลยอ่ะ ดกขนาดเลยเต็มต้นเลยเนี่ย ลูกสุกก็ดุกสุกเต็มต้นเลย มะเขือก็ดกพริกก็ดกอุ้ย มะเขือพวงมะเขือ
ปลูกไว้กินกันไม่ขายหรอก
โอ้สุดยอดเลยพี่สิทธิ์เยอะมาก
จะกินก็มาเก็บกินเอา
โอ้ สวยงามมากเลย เอาเอาเอา นี่ก็ดกมากอู้ยดกจนขาวโพงเลยเนาะ พี่สิทธิ์เอ้ยดกมากเลยอ่ะ กะเหรี่ยงอ่ะนะ ได้เป็นโลโลนะนี่ถ้าเก็บนะ มะเขือก็ดก อืม เอา ทั้งดกทั้งงามเลย เป็นไปได้ยังไงเล่นว่าว เดือนห้าเล่นว่าวกัน
เดี๋ยวนี้เขาเล่นว่าวอันนี้
เออสมัยนี้เล่นว่าวกันเดือนห้าก็เล่นว่าว โอ้ดกขนาดเลยพี่น้องเลย